สวัสดีครับตลาดงัวชมพูบุตรคลิปสองพี่น้อง ตลาดงัวคลิปสองพี่น้องคลิปสอง ตลาดงัวคลิปสอง ประจำวันที่สามสิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดล่ะพี่น้องคลิปสอง ต่อจากคลิปแรก เวลาประมาณหกโมง หกโมงสี่สิบห้าแล้วพี่น้องหกโมงสี่สิบห้านี่เพิ่นก็สิมาซื้องัวเด้อพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวนี่ก็เล่เนาะพี่น้องเล่ นี่ก็เล่ดำพี่น้องนี่ก็เล่ดำ งัวส่วนนี้นะเป็นงัวของแม่หูพี่น้องของแม่หู อ่ะหาราคางัวบ่แพงพี่น้องราคาหมื่นกว่าบาท หมื่นอ่อนๆนี่เนาะ แต่จักบาทเนาะแม่ห้อยเนี่ย
ตัวละหมื่นกว่าแน่ตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้แปดพัน
ตัวนี้แปดพันตัวนี้หมื่นเท่าไหร่นี่
ตัวนั้นหมื่นสี่พันห้า
อันนี้หมื่นสี่พันห้าแม่นี่ดิ
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพัน ราคาอ่อนๆเนาะราคางามราคาไอ้เงิน เงินซื้อง่ายๆนี่บ่ถึงหมื่นพี่น้องแม่สาวควายแม่งัวแม่ทั้งเบิดได้ทั้งสามตัวเอามีเบอร์บ่แม่ห้อย
ศูนย์แปดสองค่ะ
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง ศูนย์อ่าโทรมาพี่น้องโทรมางัวราคาอ่อนครับ เพิ่นก็ฝากเบอร์โทรไปแล้วพี่น้องฝากเบอร์โทรไปแล้ว แต่นึกได้แม่นี่แม่นี่ก็โทรบอกโทรว่ากันไปโทรยาวๆกันไปพี่น้อง สูงดีอยู่พี่น้องสูงดีอยู่ อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัวมึงไปพี่น้องมึงยาวๆกันไป ราคางัวก็ตามนี้แล้วพี่น้องการซื้อการขาย คือขึ้นโอ้นี่ งัวมาลบระเบิดมาแต่ทางใดเนี่ยมาจากยูเครนบ่ <laughs> เจ้าบ่
บ่แม่นครับ
จะมาซื้อมาขายไอ้
มาซื้อครับผม
ให้ได้ไป
ได้สองสามตัว
ให้ได้จำไผ
ได้นำทางพู้นล่ะครับผมมื้อนี้ผมย่างมาแถวนี้
โอ้เจ้าผู้รอดีเนาะโอ้นี่ผู้รอรอนี่ผู้ใดอยากเป็น
บ่รอดอก
โอ้รอรอเด้อพี่น้องนะมาหาซื้องัวไปเลี้ยงเนาะผู้รอรอ <laughs> เจ้าเลี้ยงได้อยู่บ่
เอาไปขายกัน
อ๋อหาไปเนาะหาไปเอาเอาเอาพอได้ก็เอาเนาะเอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป เอ้ย งัวงัวมาแต่สงคราม งัวลบลูกระเบิด <laughs> ไม่ได้มาซื้อมาขายไอ้ ได้อีกตัวแล้ว มาท่านใดเนาะเอาว่าท่านใดคอยหาไปอาสวัสดีครับเป็นได ได้มากตัวมานี่ เรียบร้อยจักตัวแล้ว
มาหาตัว
ยังเบิดบ่เที่ยวนี้
ห้องเศร้าสองหาร้อยครับ
อันนี้เศร้าสองหาร้อยตัวใดแม่ลูกบ่
ต่อเอาครับแม่ลูก
นั่นว่าลูกอ่ะลูกตัวผู้เนาะเศร้าสองหาร้อย
แม่นครับ ห้องเศร้าสองหาร้อยต่อเอา
ต่อเอานี่ เศร้าสองหาร้อยต่อไป
แม่นครับสดสดใสใส
สดสดใสใสไล่ลูกอีกตัวดิ
ได้ลูกตัวเดียวครับนี่ตัวนี้
ได้ลูกตัวเดียวดิ ลูกตัวผู้เนาะ
มันกินยาบ่เดียวขึ้นมา
ขันกินยาบ่ดีเอาขึ้นมา
อืม
แต่ว่ามันนั่งรู้สึกว่าอดหยาเนาะมันจังสิเป็นจังซั่น
แม่นครับหัวเขาขังคอกไว้เขาบ่ได้ออกขวามือมือนึงกินแตะเฟียงเนาะ
โอ้ขังกอกง่วย นั่นมันก็สิจ้อยตัว
หัวคู่เนาะ
หัวโอ้ยมันแม่นแล้วคู่อ่ะ
หัวถือแท่งไว้เนาะ
บันเสาร์อาทิตย์ยังได้เลี้ยงอ่ะ
หัวคู่หัวคู่
เศร้าสองหาร้อย
เออเจ้าสองหา
ห้องครับห้องห้องห้อง
เจ้าสองหา
แม่ลูกอยู่นะ
แม่นครับต่อเอาอย่าพอต่อเอา
แม่เนี่ยลูกอ่ะ ต่อไปพะนะต่อไปแล้วแม่นี่เด้บัดนี้แม่ใกล้ๆนี่เด้
แม่นี่ว่าแม่น
แม่นี่ว่าแม่ให้ตัวไหนดิ
ของผมแม่สาวหน่อยผุนผูกผุนไม่มีใบผูก
แม่สาวน้อยเท่าไหร่
นี่นี่แม่สาวหน่อยพูนี่
เออคู่นี้หลายไปเลยนี่
พูนี่ห้องตัวละสองพันต่อเอา
หมื่นสอง
แม่นครับ
เออตัวละหมื่นสองพันต่อเอานี่
แม่น
เอา
พี่บักเทือกล้อบักเทือกล้อบักเทือกล้อ
เบิด เอาเธอรอพุ่นเอา
พุ่นล้อล้อพุ่น
อืมเธอรอพุ่นเอาเอา
เอาล้อพุ่นพอพันอนาคต
เท่าไรเท่าไร เท่าไร
เศร้าสอง
เก้าสองเก้าสองคือกันเอาเบอร์โทรมานี่นี่
เออ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
เก้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เก้าเจ็ดหนึ่งห้าโทรเข้ามาเด้อพี่น้องนี่
ครับผมโทรเข้ามาครับ อันกินยาพอเดียวเมื่อคืน
กันกินยาบ่ดีเอามาคืนไปนะ
เนี่ย
หมื่นสองพันห้าร้อยนั่นนี่เนาะนี่บ่ถึงสองหมื่น
แม่นครับ เออ
เงินดอนๆต่อเราไป
ต่อเอาครับต่อเอา
ต่อไปเลยอยากได้ถือก็ต่อไปห้องซื้อไปนะ ห้องซื้อไปนะอ่ะ นี่ก็ ของ นี่ก็ราคาอ่อนๆนะพี่น้องนี่ เราสิเลี้ยงแต่เจ้านี่สิเลี้ยงแต่กว่าราคา หมื่น หมื่นอ่อนๆนะพี่น้องหมื่นห้าหมื่นหยังนี่ล่ะประมาณสูงสุดเรามาขาย นั่นมาพี่เดี๋ยวนะคุณโอ้อาจารย์สมบังก็สัมภาษณ์เราอยู่พี่น้องอาจารย์สมบังเนาะ อ่ะ โอ้เรามาหลายเด้อพี่น้องเรามาหลาย งัวราคาถูกๆเรามาหลาย เฮ้ยกงจุ้ยบ่ดีพะนะเฮ้ยได้พอมาซื้อมาขาย
เพื่อซื้อครับ
มาซื้อได้อีกตัวไป
ได้ราคาตัวแล้วครับ
ซื้อน้ำเจ้านี่เห็นปะ
บ่ซื้อเยอะทั้ง
อ่าเจ้านี่เพิ่นขายถูกๆคือมาซื้อมาเนี่ย
ซื้อเยอะอยากได้ถือกว่านี้อีก
เต้เออก็ต่อเราไป
เนี่ย
ถือขายไปเพิ่นว่าหลายไปไหนเดี๋ยวนี้
ตัวตัวนี้ตัวตัวนี้สิบสอง
แต่ตัวนี้หมื่นสองเนี่ย
เออตัวมูนี่ตัวละหมื่นเนี่ย
ตัวนี้ตัวละหมื่นพนะของเราแต่ว่าว่าท่านถามเราเนาะแต่ว่าอีพอมาซื้อเนาะ แต่ว่าอยากได้ของเราถือลงไปอีกตัวละหมื่นก็เหลือจักแปดพันไปจังซี่แม่นบ่โอ้ยเอา
แม่น แม่น ไอ้ตัวละเจ็ดแปดพันนี่
แน่ตัวละหมื่นเดียวน้ำเพิ่นเจ็ดแปดพันมานี่แม่โอ้เราสิให้บ่ล่ะ
ตัวนี้เราเดี๋ยวสิบสองให้เราหมื่นหมื่นห้าร้อยนี่
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยนี่แต่ว่าเราเอาหมื่นสิบสองเนาะหมื่นสองพันนี่
ว่าเรายังเขาเงินเขาซื้อเนาะ
แม่นเงินเอาซื้อเนาะวะนะเออ
แม่นี่มันขึ้น
เออเท่าไหร่ก่อนนี่ว่าเท่าไหร่ก็ตัวนี้
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยมานะ
มันบวมแล้วนี่มันบีบวม
สองพันห้าร้อยมีอยู่เจ็ดตัวเปล่า
นี่ว่าสิบสองห้าร้อยมีเจ็ดตัวรุ่นนี้ละเออบอก เออตัวที่สาม
อะไรเรา
สี่ห้าหกเจ็ดโอ้หลาย อันนี้ตัวละหมื่นสามตัวไอ้หมื่นสามตัวนี่จุ่มอยู่นี่ละเออหมื่นสามตัว
หนึ่งสองสามนี่ครับนี่
เออเราแต่ตัวพุ่นในวันนี้มู่นั่นแม่นปะ
แมนหมูบุญเงินสองพันหาเบิด
หมื่นสองพันหาโอ้หลายเนาะเออ
ครับผมครับผม
บอกว่าสนะเลย
ครับผมสนะ
เอาที่ซะให้มาเมืองเอาซะในขอกเนาะเอาที่ซะเอาคือว่าลำล่องไปเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมครับผม
อันนี้ล่ะราคาตัวอ่อนๆนี่แต่ว่าได้ขายดีเด้
งัวงัว งัวเสียไงนี่นี่
ครับผมได้ได้ได้
เออ แต่ว่าอีพอว่าเพิ่นว่าอยากได้หมื่นห้าร้อยให้แล้ววะเนี่ย
บ่บ่บ่
พอพอไปนะ
พันหนึ่งอยู่
ไอ้พันหนึ่งเอาเบอร์โทรมาเนี่ยนี่
เก้าเดียวเราพันหา
ที่เอาเบอร์โทรมานี่เบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดโทรมาเด้อ พอเนกมาโทรมานี่งัวเรามามีแต่ลำหมื่นอ่อนๆนี่เนาะ บ่ถึงสองหมื่นจักตัวนั่นนั่นนั่นสิได้กันได้เด้สิได้กันได้เด้นี่
ครับผมครับผม
เอามัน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 นี่เราสิได้กันอยู่พี่น้อง เอาผู้ใดสนใจก็โทรหาเราพี่น้องโทรหาเรา งัวราคาอ่อนราคาหมื่นอ่อนๆนี่โอ้เรามามีแต่หุ่นเดียวกันดิมาถ่ายยามใดก็มีแต่อันหุ่นเดียวกันซ้ำเหมือนกับงัว แสดงว่าฟาร์มเราหลายพี่น้องมีแต่หุ่นนี่แหละพี่น้องว่ามีแต่หุ่นหมื่นเดียวเดือดลอยเปียวอยู่ฟาร์มนะ แต่ว่าไปเมืองอยู่ฟาร์มเราเด้อพี่น้องนี่แต่ว่าเราก็เอามา
เป็นร้อย
เป็นร้อยบาทเดี๋ยวเป็นแต่ไปเมืองแต่พี่น้องมีแต่จังสี่พะนะ แค่นี้เรามาขายตัวละหมื่นนี่ได้ หมื่นนี่ หมื่นนี่เขาเจ้าก็จะต่อลงไปแปดพันไปจังซั่นนี่พี่น้อง <laughs> แปดพันเก้าพันอ่ะเว้ากันไปเว้ายาวกันไปพี่น้อง อ่ะมัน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 พอมันมัน เอา บรรยากาศซื้อขายงัวมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเพิ่นก็งัวมาขายงัวเป็นไดหวัดดีครับพ่อได้มาอีกตัวมานี่
ได้มาหาขาย
นี่วะเดี๋ยวนี่วะ
เดี๋ยวแม่ลูก
แม่ลูกนี่หลายไปแม่ลูกนี่
แม่ลูก ว่าสามสิบเอ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เอ็ดห้าร้อย
สามสามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ
แม่มันท้อง
แม่ท้องเจ็ดเดือนท้องยังไว้อะไรเนี่ย
ท้องบอกอีหยัง ปีศาจแดง
ปีศาจแดงลูกตัวผู้ตัวเมียน่ะ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียสูงแปรทอกันนะเนาะสูงแปรทอกันแล้วเราได้ลูกจักตัวแล้ว
นี่ตัวเดียวนี่ตัวสอง
ตัวตัวสองนี่ท้องนี่เนาะเอาเบอร์โทรมาหน่อยครับเบอร์โทร เบอร์โทรมีวะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหก
หกหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้าหก
สามห้าหกอ่าโทรเข้ามาพี่น้องโทรใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐเด้อนี่งัวสูงวันร้อยสี่สิบห้าได้อยู่พี่น้อง ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นี่ตัวดูนี่ก็สูงแปะทอแม่แล้วพี่น้องอ่าโทรแปลงแม่โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป ขายงัว คนกับมึงหลายเอออากาศเริ่มหนาวเด้อพี่น้อง เริ่มพิงปอกพิงไฟ แม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับเปิดไลฟ์ไปไหนเนาะแม่นี่ก็ให้ เปิดไลฟ์ไปไหนนี่ สี่หมื่นเท่าไหร่กว่า สี่หมื่นเท่าไหร่ สี่หมื่นเจ็ดต่อรองไปสูงลอย หาได้ปะ แล้วลูกผู้ใดครับนี่ แล้วลูกใครนี่ผสม
ลูกกัน หกแปด
ลูกหกแปดนะพี่น้องลูกหกแปดพี่น้องสูงครับ อ๋อติดเอฟพร้อมเด้อพี่น้อง แปดเก้า บี เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำกำลังดูดน้ำกันจุบๆได้ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้ แล้วลูกแยกตัวแล้วครับพ่อให้
ฮะ
แล้วลูกแยกตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวครับลูกแรก
ลูกแรกเนาะลูกแรกเขาว่ามีโดยธรรมชาติพี่น้อง เขาไม่มีโดยธรรมชาติโอ้หน้าลูกเราก็งามดีอยู่ครับหน้าลูกเราก็งามดีอยู่พี่น้อง เอาเบอร์โทรนะครับมีครับบ่เบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา
ซื้อมาสองหมื่น
ฮะ
ทางพี่ทางพี่ทางพี่
ทางพี่พะนะเอา การซื้อการขายงัว อืม <laughs> สี่หมื่นห้าร้อยพะนะ
ตัวรถ
ตัวโหลดพะนะ ตัวใดแต่ผู้อื่นแต่ตัวเจ้าของไม่ได้เห็นมั้ย <laughs> ตัวเจ้าของไม่ได้ หลายไปไหนล่ะเนี่ย
ฮะ
เปิดหลายไปไหนครับ
โอ้ยเปิดไปสามสิบสี่
ตัวละ
ตัวละสิบเจ็ด
ตัวละหมื่นเจ็ดอืม
อืม
สามสิบสี่ตัวละหมื่นเจ็ดนี่ราคาอ่อนราคางามราคาเบากันได้ ราคาต่อรองได้เนาะแม่สาวบ่ถึงแม่ลูกแล้วแยกลูก
แม่น แม่ แม่แยกลูก
แยกลูกทั้งสองเนาะเราได้ลูกย่างแล้วจักโตล่ะ
ย่างละโต
อ๋อย่างละโตพี่น้องย่างโตสูงร้อยสามสิบ อ่อนๆเนาะ สามทางหนักสามสิบอ่อนๆสามสิบขึ้นนวลต่อไป อ่ามีเบอร์บ่ครับมีเบอร์บ่
บ่บ่บ่มีหัวโทรศัพท์
บ่มีอ๋อบ่มีโทรศัพท์เนาะยายบ่ให้ถือเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังบ่ถือก็บ่ได้ว่ากันเนาะ จะไปคือเก่าใช่ไหม <laughs> อันนี้ตัวงามเลยพี่น้อง เปิดร้านไปไหนนะนี่ตัวนี้ห้อยนี่ ตัวนี้งามๆเปิดร้านไปไหนนี่
สองหกครับผม
สองหมื่นหกพันเก้าร้อยป่ะ
สองหมื่นหกพันสิ
สองหมื่นหกพันต่อรองไปแล้วลูกผู้ใดเลยนี่ แล้วลูกผู้ใด
หกแปด
ลูกหกแปดพะนะแม่สาวหน่อยเนาะนี่ลูกหกแปดพะนะลูกหกแปดเด้อนี่ ตัวเช็คตัวถามเพิ่นไป แข้งขาหนามด่างหนามนึ่งก็งามเล็บก็ยืนเหยียดดีอยู่พี่น้อง เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใดเด้อเนาะเอามีเบอร์บ่ครับมีเบอร์บ่ครับพ่อให้
มีสองตัว
อ๋อสองตัวตัวละหลายไปไหนได้นี่
ตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไรตัวนี้
ใหญ่หมื่นเก้า
ตัวนี้หมื่นเก้าตัวนั้นเด้
เงินหมื่นหกครับผม
ตัวนี้หมื่นหกหมื่นเก้าหมื่นหกอ่าราคาอ่อนแม่สาวเป็นว่าสองตัวนี้
แม่นแม่สาว
สองตัวนี้แม่สาวเบิดพะนะพี่น้อง เอาเบอร์โทรมาครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้าโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา จัดจอกจัดส่งกะโทรบอกโทรว่ากันไปโทรยาวๆกันไปพี่น้อง ราคางามๆงัวมาใส่ครับนี่
กสินครับ
กาฬสินธุ์เนาะกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเด้อพี่น้อง งัวกะโตงามสีสดสีใสดีเนาะสูงกับพ่อพาดโทรบอกโทรว่าโทรเจกโทรหากันไป กันหาอยากได้แท้ก็ส่งรูปส่งไลน์กันก่อนเนาะ
แม่น
จังสิเว้ากันไปพอเงินเฮาก็บ่แม่นว่าสีนี่ เพิ่นก็มาเพิ่นก็คัดแล้วเครื่องดำครบเบิดวันต่อไป มันยั่งก็โทรบอกโทรว่ากันไปกันบ่ยั่งก็
ห้าสิบโลส่งฟรีเหมือนเดิม
ห้าสิบโลโทรฟรีเหมือนเดิมพะนะ อ่ะโทรบอกโทรว่ากันไปการซื้อการขายงัวมันก็บ่แม่นนี่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าเว้ากันยาวๆกันไปเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อแอ พ่อแอจักบาทเด้อพ่อแอ จักบาทไอ้ตัวนี้ หมื่นสี่ บ่ หมื่นสี่พันของพ่อแอ ได้มาจากตัวมัน เรียบร้อยแล้ว เหลือตัวเดียวนี่พะนะ มีแน่บ่ล่ะ มีแน่บ่พ่อแอ เออได้แต่ค่าน้ำมันรถกับค่ากินนิดหน่อยเนาะอืมคันอยากได้หลายกว่านี้มันก็ บ่ได้เดียวเนาะ <laughs> หายากคือมื้อนี่ ถ้าได้ก่อนถ้าได้กันนี่ มันแยกลูกบ่ เราได้ลูกจักตัวแล้วนี่ สองตัวแล้วพะนะอืมหมื่นเท่าไรก่อน หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันเอาเบอร์โทรพ่อแอมา จำไม่ได้แล้วโอ้เอาบ่เป็นหยังพ่อแอบ่เป็นหยังเอาเบอร์โทรพ่อแอเราจำไม่ได้พะนะ งัวเราก็ขายอ่อนแต่ว่าเรามาหลายตัวก็ได้ขายเบิดละเด้อพี่น้องแต่ว่างัวก็ได้ขายดีอยู่พี่น้อง ผู้ได้ขายบ่ได้ขายก็มึงกันไปดอกพี่น้อง แนวเดินทางมันก็คือว่าเนาะ เอาแน่นอนว่าได้
กูนี่ขายได้จักถ้าว่าขายได้นี่เพิ่นให้พันหนึ่ง
ขายก่อน ไฟเลี้ยงเด็กตัวเราไฟเลี้ยงหมานไปมั้ยนี่
บ่บ่บ่
นี่บ่ ตัวเจ้าบาทพอเลี้ยงเนี่ย
หมื่นกว่า
หมื่นเท่าหมื่นกว่านี่
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันแม่แยกลูกว่ะ
แยกลูก
โอ้ตัวใหญ่ปะนี่หมื่นเก้าพันก็ยังมีผู้ถามเนาะมาเลี้ยงเนาะ <laughs> สมัยตะกี้นี่เว้ยเนาะ หมื่นเก้าพันนี่พี่น้องหมื่นเก้าพันพออีเลี้ยงกับพองี้ เอาเอาเบอร์โทรพอเลี้ยงมาเนี่ยนี่ เบอร์โทรมา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
สองแปดศูนย์ศูนย์
สองแปดศูนย์ศูนย์อ่างัวพอเลี้ยงมาแต่เกษตรวิสัยพี่น้องบ้านภูกระสิง ตัวใหญ่ดีพี่น้องสูงร้อย หาได้เยอะพี่น้องนี่ราคาอ่อนๆ โปรเจกต์โทรถามพอเลี้ยงเพิ่นไป การซื้อการขายงัว นี่ก็มาขายตามนี่พี่น้อง ได้ขายก็จังบ่ได้เด้อพี่น้องงัวก็บ่แม่นแนวขายง่าย ที่ว่าสิขายได้เนาะพอเนาะเปิดร้านไปได้แล้วพอเนี่ย
มาซื้องวด
เรียบร้อยแล้ว ซื้อจักบาทเพิ่นขายให้
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพะนะพอใจบ่
พอใจอยู่
พอใจเนาะจังเอาของเพิ่นเนาะหมื่นเจ็ดพะนะโอ้แม่สาวบ่นี่
แม่
โอ้นี่แม่สาวหมื่นเจ็ดเราเรียบร้อยแล้วสิเตรียมเอาเมื่อบ่เฮ้ยสิเตรียมให้เขา
เกี่ยวเมีย
ให้เขาเพิ่ม
เตรียมเอาเมีย
บ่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 ให้เขาเขาเพิ่มก็บ่ขายตัว
บ่
เพิ่มก็บ่ขายพะนะเราสิเอาเมื่อไปเลี้ยง นี่เราเรียบร้อยแล้วนี่เชียงไม้ก็ขีดแล้ว เป็นได จักบาทละวันนี้
ตัวนี้
ของเจ้าตัวนี้บ่
บ่นี่
นี่สองหมื่นพะนะ มา
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองต่อรองไปแม่สาวหนังหนาสายใหญ่ นี่นี่โอ้ตัวสูงสูงร้อย สูงร้อยสี่สี่สิบห้าได้เนาะแม่นบ่ สูงร้อยสี่สิบห้าได้อยู่พี่น้องสูงร้อยสี่ เอามาตัวมันนี่ มาตัว
นี่ล่ะตัวหนึงนี่ล่ะ
เอาเบอร์โทรเนี่ยบอกเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งสามห้า
สี่หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าเอาโทรมาได้ง่วงมาตะปานขามบาทสามารถเนาะโปรเจกต์โทรถามเพิ่นไปพี่น้องโปรเจกต์โทรถามเพิ่นไป
ได้เงินไป
ก็สิได้ตัวเนาะ โอ้โอ้ข่อยที่คล้อง โอ้ของเสียกของเสียก เออก็ได้อยู่
นี่นี่ไม่แอร์ผูกแล้วพาสันเฮโร่บ่คือหรอก
นั่นนั่น
เจ้า เงินบ่ให้
ไปสั่นในโลกไปนะ
เงินบ่ให้น้ำเจ้า
จักบาทเดียวพอพูดนี่
เงินห้าพันห้าร้อย
เมื่อหนาพันห้าร้อยแม่ลูกว่ะ
แม่เดียวท้องสิออกเดือนหน้า
แม่เดียวท้องสิออกเดือนหนาพะนะ
วันที่ยี่สิบเดือนหน้า
เออเราลูกจักตัวพอแอนี่
ลูกสองตัวตัวสามในท้อง
พอ ลูกตัวสามในท้องเนาะ เอาเบอร์โทรพอพูดมาเนี่ยนี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งสามสามสอง
หนึ่งสามสามสองโทรมาพอพูดบ้านผำอาสามงัด
รับส่งฟรีเมืองสวง
บ้านสามเมืองสวง รับส่งฟรีโทรเจกตัวทำพอ พูดไปอ่ะมันมันพอพูดอันนี้ของแม่สังกับพี่น้องแม่สังแม่สาว แม่สาวเด้อพี่น้องแม่สาวของแม่สังแม่สังพอหนู เอามาขาย จักบาทอะนะ อ่ะบอกไปให้พอสังแม่หนูเราขายของไปพี่น้อง หมื่นหมื่นสามพันห้าร้อยบ่แม่สัง เอามึงของแม่สังไป แม่สังเราง่วมาขายวางแต่ละพี่น้อง เขามาขายเนาะ การซื้อการขาย ไม่ได้ หอยไล่หมันไปมานี่ พี่น้องกูนี่ได้อีกตัวแล้ว ขายงัวหกตัวหมานบ่ ได้ราคาน้ำมัน เลี้ยวบ่เนี่ย กำไรมูนี่เห็นบ่ จักบาทเนี่ยสามตัวนี่ ตัวละจักบาท ฮะ ตัวละจักบาทเนี่ย
แม่ลูกเศร้าซีครับ
แม่ลูกสองหมื่นสี่นั่นอันนี้ตัวเดียวนี่เห็นบ่ เออ
ตัวเดียวเก้าพันครับ
ตัวเดียวเก้าพันเท่านะ เอาเอาเบอร์โทรมาเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
เก้าศูนย์เจ็ดหก
เก้ายังก็
ศูนย์เจ็ดหก
เก้าศูนย์เจ็ดหกอ่าโทรเข้ามาเด้อพี่น้องโทรเข้ามา บรรยากาศซื้อขายงัวก็คึกคักอยู่เด้อพี่น้องคึกคักอยู่ผู้เพิ่นมาขายก็ได้ขายบัดต่อไป เป็นหยังระบาด งัวตัวผู้กับตัวใหญ่ดีอยู่เด้อพี่น้อง จักบาทอะลูกห้อยๆนี่ หมื่นแปดนะอยากได้หมื่นแปด แต่ว่าผู้ที่ให้จักบาทก็ว่ากันไปเนาะ
จูงย้ำไป
หมื่นแปดแม่สาวเนาะ แม่สาวหมื่นแปด พร้อมผสมเอาเบอร์โทรมาเนี่ยนี่ ศูนย์เก้าเก้า สองเจ็ดสี่ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งโทรเข้ามาได้พี่น้องจัดจัดส่งฟรีก็บอกก็ว่ากันไปพี่น้อง อ่ะ บรรยากาศโดยรวม บรรยากาศซื้อขายงัวตลาด ชมพู่บุตรละเอียดคลิปแรกก็จะมีคลิป จะมีก่อนพี่น้อง จะได้ไปทายควาย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับ